ายนะคะเด้อขอบพระคุณทุกกำลังใจป้า อีหยังละบาดนี้คือเปลี่ยนสีละบาดนี้
สีออก
เออ
สุดสุด
ทานานักร้องเยอะว่าเป็นหยังเนาะค่ะเนาะมาแต่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี มวนกับพ่อล่ะ
แมน สุดตัดมาใหม่ท่านสักอยู่
ขอบคุณค่ะ เอาแต่อยากอันนั้นเนาะมาเมืองอุดรธานี
อยาก เพิ่นอยากเพิ่นอยากโซ่ปะ
อยากใส่ชุดใหม่เพิ่นเบิ่งเนี่ย
เออ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเอาไปกันต่อกันแล้วกันค่ะเดี๋ยว
จ้า โอ้เลขเลขออกอยู่แขนแล้ววันที่นี่รูปพักหลายวันที่นี่
จ้า เสียงคนเลือ แถลงเศร้าว่าต้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่ง ก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีตังเขาบ่หัวเอียงก็พากันเว้าไป สองมือยกขึ้นไว้นะคะ สาวโสดด้านหน้าเวที ขอบคุณค่ะ โอ้พี่ชายหนุ่มที่อายยอดรักขอบใจหนักที่พี่เข้ามามาควงนางน้องพร้อมกับเงินตราแม่นบ่จักดอลลาร์ก็พอได้มีกินการศึกษาน้องนี้ก็ตามต่อยทางเลือกก็น้อยมากมีด้วยมีสินจึงตัดสินใจจากบ้านโบยเบียนมาทำมากินอยู่ในเมืองอุดรเสียงไงจ้า เสียงคนเลือกแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเขาพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังเขาบ่หัวเอียงก็พากันเข้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่จะเป็นเมียเขามาด้วยความจำใจงานความลำบากข้าวปลามันแพงหลายจากเสียนจังได้พ่อแม่เพิ่นหาอยู่ ขอเสียงทีมงานบ่ทันมาได้เร็ว สุดยอดค่ะ ขอบคุณนะคะ เตรียมตัวแล้วพี่น้องเด้อ เสียงคนเลือกแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเขาพวกงานฝรั่งก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังเขาบ่หัวเอียงก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันที่มาเล่าที่ฉันเป็นเมียเขามาด้วยความจำใจย้อนความลำบากข้าวปลามันแห้งลายจากเสียจังได้พ่อแม่เพิ่นหาอยู่เสียงคนเลือกแรงเศร้าว่ามันเป็นเมียเขาพวกทหารฝรั่งก็แวแต่เขาเขานี่มีสตังค์เขาบอกว่าอีหยังก็พากันเข้าไป ขอบพระคุณทุกกำลังใจด้านหน้าเวทีนะคะ มีความสุขในการเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงสมุทรสุวรรณเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยกันแล้วกันนะคะ อ๋อ เถียงกันเพลงหนึ่งอะอาจารย์ได้แล้วอาจารย์ พิเศษพิเศษผู้สาวแล้วค่ะเด้อ คุณแม่ก็เต้นได้เด้อแม่เด้อ ขอบคุณค่ะ ยีแลมที่ตอนสาวสาวผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไป อายุแก่ได้ไว้สักพอดี พอทุ่มต้องแต่งองค์เลี้ยงกายชักแถวเรียงรายไม้ไปดูของดี พอลมหนาวพัดมายามราตรีเยแลมโซพีก็ออกมาที่ลำ ชีวิตเยแลมนานาต้องพึ่งพาเสียงเพลงยอมนำฟังแกเล่าความหลังยังจำแกสู้ทนทำเก็บงำมาหลายปี พอทุกคืนก็ต้องมายืนร่าเริงอะไรรำทำเพลงให้ได้จังหวะดี มายากายสายก็ดีสายที่ขวาที่เด็กละเอกตา โอ้โอ้ โอ้ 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 ละนา ขอบคุณยา เอาเจ้าพี่น้องจ้า เฮ้เฮ้ บัดนี้ยายแหลมแกเรา ผมยาวสีขาวเก่าจัง หมดเรี่ยวแรงเฝ้ารังมีลูกคอยนั่งพัดวีเอาใจ เป็นหน้าที่ที่ต้องใช้ตาโชว์ตั้งแต่เราโตอย่าหาดูกันไม่ได้ มาได้แปลงกันแล้วเรื่องสาใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพานทอง สาวสาวเสื้อดำโชว์เอวให้ดูหน่อยจ้า ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ ผู้ใดมาบังสาวน้อยเพชรบ้านแพงให้ได้ผู้สาวผู้บ่าวกลับบ้านเด้อขอบคุณค่ะ เฮ้ บัดนี้ยายแหลมแกเล่า ผมยาวสีขาวเฝ้าจำ หมดเรี่ยวแรงเฝ้ารังมีลูกคอยนั่งพักที่เอาใจป้าเป็นอาชีพที่ต้องให้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาได้แปลงนะแก้วแววสาใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพักโพ ป๋าทีโด เฮ้เฮ้ ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวพอๆก็เวลาได้ช่วงรับเรื่องต่อก่อนนะคะเด้อ ขอบคุณค่ะ
ละสองมือนบ วันทานอง ยังกะมอง น้องจอมขวัญ เบาเสียงมารำพัน ฟังประสานเป็นเป็นไว้ ฝากน้ำไปให้หูแจ้งวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง หมอลำดีน้ำถูกเลือง พอสงการน้ำสา ผู้นำพาแต่ต้นเรื่องไว้น้ำเตือนว่าซอยสู้ ละทุกถิ่นไทยได้ฮับผู้ ส่องเสียงซา หมอลำเพลิน